คลิปที่ฝนโดนเคลม ฝนอัปโหลดลงวันที่ ยี่สิบสาม December นะคะ อยากจะบอกว่าลุงแกทิ้งมาก คือคลิปที่ฉัน search เจอว่าเป็นเจ้าของเพลงที่อยู่ในคลิปของฉันนะคะ ดูใน description นะคะ blah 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 โอเค ก็มีชื่อของเขาชื่อเพลงแล้วก็ค่ายนะคะ ปัญหาคือฉันอัปโหลดคลิปของฉันวันที่ ยี่สิบสาม December นะคะ แล้วอีลุงเนี้ยอัปเดตคลิปของตัวเองตอนวันที่ ยี่สิบสี่ December
สวัสดีค่ะ Welcome to Up to ฝน Channel นะคะ Spelling with you capital P smaller number two and F O N นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ฝนอยู่ในอยู่ในหม่องเฮ็ดงานนะคะเช้าแล้ว ถ่ายรูปเบิดคืนถ่ายวิดีโอเบิดคืนนะคะ กะลืมให้เครดิตเจ้าของเนาะ ก็เลยเออมาอัดคลิปใหม่ตอนกลางเว็นตอนอันตอนกลางวันมื้อนี้ฝนก็เฮ็ดงานคือเก่านะคะ อยู่อยู่ที่ทำงานนะคะกะ รอบๆเนาะ อันนี้เป็นหน้าล็อบบี้นะคะ กะ ช่อง Up to ฝนนะคะ สะกดด้วย U ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ P ตัวน้อยค่ะ หมายเลขสองแล้วก็ F O N ตัวใหญ่ๆจ้า เข้าไปเฮ็ดงานก่อนเดี๋ยวมีคนถามหา
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนมาด้นสดนะคะ เกี่ยวกับลิขสิทธิ์เพลงของ KineMaster เขาเคลมได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ฝนอะเพิ่งเห็น เพราะว่าด้วยความที่ว่า เพิ่งทำช่องใหม่ ก็เลยยังเรียนรู้อยู่ แล้วก็เวลาส่วนใหญ่เอาไปใช้ในการตัดต่อ ดูเอฟเฟกต์ดาวน์โหลดเพลงจากแอปพลิเคชันโน่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ อ่ะ เพื่อนเคลมเราไม่รู้ตัวที เช็ค YouTube Studio ของฝน ดูตาม YouTube Channel อื่นที่เขาสอนวิธีการทำนู่นนี่นั่นนะ ก็ไปเจอ Copyright Claim จากคลิปวิดีโอ หนึ่ง คลิปของฝนนะคะ จาก สิบสอง คลิปนะ มี หนึ่ง คลิปที่โดน Copy มา ก็คือเป็นคลิปขับรถทางไกลจากเกาะสมุยไป พะเยา ช่วงนาทีที่ สิบสาม กว่าๆ เดี๋ยวฝนจะค่อยๆ พาทุกคนดูแล้วก็จะอธิอัดตุ้ย อธิบาย แบบตั้งแต่ต้นชนปลายให้ละเอียดแล้วก็ถึงวิธีแก้ไขนะคะ จริงๆแล้วอ่ะฝนอ่ะ แก้ไขไปเบื้องต้นแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฝนก็ต้องการเอกสารหลักฐานเผื่อมีการโต้แย้งกลับมา ก่อนอื่นนะคะ ไปที่ช่องของเรานะคะเราไปที่ YouTube Studio นะคะ ก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งที่เป็นของหลังบ้านของช่อง Channel เรานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราจะต้องไปที่ Contents ที่เป็นรูป Play แล้วก็จะมีนู่นนี่นั่นเข้ามาเรากดที่ฟิลเตอร์เลยค่ะ เข้ามาเพื่อเช็ค copyright อย่างเดียวนะคะ กดที่ฟิลเตอร์เลย แล้วก็เลือกตรงที่เนี่ยค่ะ copyright claim นะคะ ว่ามีคนมาเคลมคลิปเราหรือเปล่า อ่ะ อันนี้คือของฝนอ่ะ มีคนมาเคลมนะคะ ชี้นะคะ ชี้ตรงตัว copyright ตรงนี้นะคะ ก็จะโชว์ตรง see detail นะคะ พอโชว์ขึ้นมาตัวนี้เราก็กดตรง see detail เลยค่ะ ก็จะเขียนว่าวิดีโอนี้เป็น not affect view public เรียบร้อยแล้ว แต่สร้างรายได้ไม่ได้ เพราะโดนเคลมอยู่นะคะ Contents use เนี่ย มันจะเขียนไว้ว่า ใครมาเคลมเรา ใครเป็นคนเคลมอ่ะ ใครเป็นเจ้าของเพลงอ่ะ เคลมเพราะอะไร เคลมเพราะวิดีโอ เคลมเพราะเพลง เคลมเพราะอะไรก็แล้วแต่ blah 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 นะคะ ช่อง Action ตรงนี้นะคะ จะขึ้น Optional ให้ว่าจะให้ตัดเสียง จะให้ตัดคลิปตรงนั้นออกไปเลย หรือว่าเอาเสียงใหม่ของ YouTube ที่เขามี music เอามาลงแทน ก็ฝนก็จะข้ามตรงส่วนนี้ไปนะคะ เพราะว่า YouTube ท่านอื่นพูดถึงเยอะแล้วของเพลง แล้วก็เจ้าของ company นะคะ เนี่ย Copyright Owner Believe Music เนี่ย สร้างปัญหาให้ฉันมากเลย ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใครหรอกนะ แต่ฉันอะ annoying มาก คือเขามาเคลมฝนได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่อะเนาะ เพราะว่าฝนอะอยู่ในช่วงที่แบบลองผิดลองถูกอยู่ อีเมลของฝนอะที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็น subscriber นะคะ แบบเห็น YouTube จ่าหน้าข้างหน้า ฉันก็แบบเกี่ยวกับ subscriber เนี่ยเลย ฉันก็ลบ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 อีเมลทิ้ง แล้วก็มีลบตัวที่เขาเคลมวิดีโอของฝน ซึ่งฝนไม่ได้อ่านแบบถ่องแท้ ไม่ได้เห็นอีเมลนั้นน่ะ พูดง่ายๆ ก็มาเห็นอีกทีตอนที่เช็คเช็คช่องตัวเองเมื่อวานเนี่ยแหละ ก็แบบ เอ๊ะ ฉันไม่ได้เห็นอีเมลนั้น ฉันต้องแก้ไขยังไงดี ก็หลังจากที่เต้นมาสักพักหนึ่งนะคะ ไม่ต้องไปค้นหาอีเมลเก่าเลยค่ะ ทุกคน จะบอกอย่างนี้ว่าเผลอลบไปแล้วก็ลบไปเลยค่ะ แต่ตัวเอเดียเอ dispute เนี่ย มันจะยังอยู่นะคะ ก็คือตัวตัวเคลมเนี่ยมันจะยังอยู่ในช่องของเรา แล้วเราเราต้องเข้ามาเช็ค อาทิตย์หนึ่งก็ยังดี เพราะว่าเขาจะมีจำกัดเวลาของมันว่าในระยะเวลาแค่ไหนที่เราควรจะ action เกี่ยวกับตัว Copyright Claim นะคะ ฝนน่ะโต้แย้งไป โดยที่ไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรเลย แต่ฝนเขียน description เวลาโต้แย้งไปอะว่า Dear Value Partner นู่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันใช้เพลงจากโปรแกรมนี้นะ ที่ฉันซื้อรายปีมา ชื่อเพลงอย่างนี้อย่างนี้นะ ถ้ามีคำถามสอบถามอะไรเพิ่มเติมติดต่อ support ของแอปพลิเคชันนี้ได้เลย ก็แบบส่งไป แต่ประเด็นก็คือหลังจากที่ส่งไปแล้วนะทุกคน มันเป็นปัญหาที่แบบระยะยาวมาก เขาใช้เวลาที่จะตรวจสอบอะคือ YouTube เขาไม่ตรวจสอบเองไง ทุกคนพอมีคนมาเคลมเสร็จปุ๊บ YouTube ก็แค่ส่งเรื่องให้เรารับทราบ แล้วพอถึงเวลาเราโต้แย้งไป คนที่จะตรวจสอบไม่ใช่ YouTube แต่จะเป็น Owner Copyright นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันจนกว่าเขาจะ action ถ้าเขาไม่ action ภายใน สามสิบ วัน ก็จะเป็นโมฆะ แต่ช่องเรามันจะดูไม่ดีไง ถ้ามี Copyright อะเพราะว่าเวลาอยู่บนคลิปอะคลิป description ของเรามันจะเขียนไว้ข้างล่างว่าใช้เพลงลิขสิทธิ์ Copyright Claim จาก KineMaster นะคะ ฝน search ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปได้นะคะ จากทั้งใน Google ทั้งใน YouTube นะคะ มีหลายช่องนะคะ มาบอกว่า KineMaster มันจะไม่มี Copyright Claim หรอก แต่คลิปส่วนใหญ่จะเป็นคลิปที่เก่าแล้ว เป็นแอปพลิเคชันรุ่นดั้งเดิมที่มี สอง แบบก็คือแบบที่สามารถใช้ Public ได้กับแบบที่ใช้เฉพาะส่วนตัว ฝนก็เพื่อความแน่ใจฝนก็ส่งอีเมลไป ฝนส่งอีเมลไปแจ้งนะคะ enquiry ไปให้ทาง KineMaster นะคะ ฝนก็เขียนไว้ว่า ฉันน่ะส่งอีเมลเนี้ยหาคุณ เพราะว่าคลิปวิดีโอของฝนน่ะในช่อง YouTube ก็ copyright claim โลฝนก็บอกว่าเออตาม information นี้นะ หลังจากที่ฝนส่งแบบนี้ไป เขาก็เลยบอกมาว่าข้อมูลมันไม่ครอบคลุม ให้ฝนส่งข้อมูลไปให้ใหม่ โดยข้อมูลเขาจะเขียนไว้ว่า I understand you use music KineMaster Asset เขาเข้าใจว่าเราใช้เพลงจาก KineMaster Asset Store ก็คือเราดาวน์โหลดเพลงจาก KineMaster Application ใช่ไหมคะ แล้วก็ in order to check issue ก็เกิดว่าเราอยากให้เขาเช็ค issue ให้สำหรับคนที่แบบจะส่งอีเมลไปหา KineMaster ครั้งแรกนะคะ ต้องต้องส่งข้อมูลไปให้เขาคือลิงก์ YouTube นะคะที่ถูกเคลม Screenshot of Copyright Claim Email นะคะ ตัวเนี้ย Copyright Claim Email ตัวเนี้ย อย่างที่ฝนแจ้งไปว่าฝนลบทิ้งไปแล้ว ด้วย accident ด้วยความที่ว่า popular เกินไปนะคะ มีคน subscribe เยอะเกินอะไรประมาณนี้ก็ลบทิ้ง ไม่ทันได้ดู ฝนก็เลยแก้ไขโดยการกด action อีตัวปุ่มที่ว่าฝนจะโต้แย้งเขาอะแล้วก็พิมพ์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 ข้อมูลให้ครบให้ละเอียดที่สุดเท่าที่ฝนจะทำได้นะคะ พิมพ์แล้วก็ส่งไปให้เขา หลังจากที่ฝนโต้แย้งไปนะคะ ทาง YouTube ส่งกลับมาว่าการโต้แย้งได้ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว รอการตอบกลับ สาม อ่า the name of music track you use from KineMaster นะคะ ฝนแคปหน้าจอที่เป็น Music Asset ให้เขาด้วย ฝนก็ remark ไปว่าฉันน่ะโต้แย้งไปแล้วนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่ฝนต้องการ support จาก KineMaster เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือเขาต้องตอบอีเมลฝนกลับมา เพื่อเป็น reference ของฝนเองว่าฝนจะไม่มีปัญหา หลังจากที่ฝนส่งตัวข้อมูลนี้ไปนะคะ ฝนก็ใช้เวลาค้นคว้าหาข้อมูลต่อนะคะ เริ่มสงสัยการเคลมเพลงจาก KineMaster Music นะคะ เพราะว่าฝนก็เริ่มไม่มั่นใจว่าสรุป เอ๊ะ ใช้ได้หรือเปล่า ฝนก็มานั่งหาข้อมูลเพลิบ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 อยากจะบอกว่าหาข้อมูลแบบล้นสมองมาก ก็ไม่รู้ว่าเข้าไปถึงเส้นหยักหรือเปล่านะคะ ก็ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงพอตั้งสติได้คือแบบฉันก็เริ่มค้นหาคลิปในประเทศไทยที่พูดถึงเกี่ยวกับการเคลมเป็นอะไรที่ออกทะเลมากเลย ออกทะเลแบบไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลยอะแล้วยังไงต่อ ฉันก็ค้นหาเธอเลย ใครคือผู้ชายคนนี้นะคะ ฉันก็แบบค้นหาสุดฤทธิ์สุดเดชเลย ฉันเอาชื่อเจ้าของเพลงแล้วก็ชื่อของคนร้องเนี่ย สังเกตนะคะ ทุกคนเนี่ยชื่อฝนจะก๊อปมาจากตรงนี้ ฝนก็มา search ใน Google คือไม่เจออะไรเลย ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเพลง สี่สิบห้า วิของฝนเลย แต่ฝนค้นหาชื่อคนที่ร้องกับเจ้าของเพลงไม่เจอ ฝนก็เลยหาชื่อ Copyright Owner Line on behalf ซี เอ็ม เนี่ย เจอเลยค่ะ ช่องนี้นะคะทุกคนเขาพูดภาษาอังกฤษก็ลองไปฟังดูเนาะ ไม่ขอคอมเมนต์เนาะเขาก็พูดแบบให้ให้ความรู้มาในระดับหนึ่งเนาะ ฝนจะบอกเหมือนเล่าข้อความง่ายๆ ฝนก็จำไม่ได้หรอก เพราะฝนอะฟังแค่รอบเดียวอะ คือเขาพูดเร็วมาก เพราะว่าเขาหัวร้อนแล้วอ่ะ เออ อะไรประมาณนี้ ถ้าใครที่ฟังภาษาอังกฤษเข้าใจก็ให้ไปฟังช่องนี้นะคะ ช่อง Comically Bad นะคะ Comically Bad อะไรสักอย่างฝนก็ไม่ค่อยเก่งภาษาเนาะทุกคน เขาก็โดนเคลมนะคะจาก Believe Music เหมือนกัน แล้วเขาก็โชว์วิธีการโต้แย้งที่เร็วที่สุดของ Believe Music นะคะ ของค่ายอื่นถ้าถ้าเพื่อนๆมีปัญหากับค่ายอื่น อันนี้ฝนไม่แน่ใจนะคะ แต่ฝนนะมีปัญหาเกี่ยวกับกับของค่าย Believe Music นะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้ช่วยฝนช่วยชีวิตฝนได้เยอะมาก บอกเลย คือไม่ต้องรอ สามสิบ วันน่ะเขาก็ลองเอาก็คือทำเหมือนของฝนน่ะ ก็คือเอาชื่อของคนที่ร้องชื่อเพลงโน่นนี่นั่น ไปค้นหา เขาบอกว่าเขาไม่เจอ อ่ะ อันนั้นก็ว่าไปถ้าใครฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องก็เข้าไปดูได้นะคะของ how to dispute a fast copyright claim from Believe Music นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นน่ะ ฝนจะเล่าให้ฟังว่าฝนไปได้ข้อมูลจากคนนี้นะคะว่าเขาอ่ะมีวิดีโอ legal issue นะคะ ก็คือเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็search หานะคะ Believe Music Dispute นะคะ ก็จะขึ้นวิดีโอ legal ชายคนนั้นเขาบอกว่าให้คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กรอก information นะคะ เกี่ยวกับปัญหาไปที่เว็บไซต์ของ Believe Music นะคะ เขาจะได้ทำการตรวจสอบให้เร็วขึ้นดีกว่านั่งรอ สามสิบ วันเนาะ แล้วฉันอยากจะเผาอีลุงนี้มากเลยคือแบบแกงฉันสุดฤทธิ์จ้า เมาส์มอยลุงก่อนดีกว่า <laughs> รอรออินเทอร์เน็ตอีฉันก่อนนะคะ เดี๋ยวอีฉันจะเมาส์มอยให้พวกเธอฟังเอง คลิปที่ฝนโดนเคลม ฝนอัปโหลดลงวันที่ ยี่สิบสาม December นะคะ อยากจะบอกว่าลุงแกงฉันมาก คือคลิปที่ฉัน search เจอว่าเป็นเจ้าของเพลงที่อยู่ในคลิปของฉันนะคะ ดูใน description นะคะ blah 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 โอเค ก็มีชื่อของเขาชื่อเพลงแล้วก็ค่ายนะคะ ปัญหาคือฉันอัปโหลดคลิปของฉันวันที่ ยี่สิบสาม December นะคะ แล้วอีลุงเนี้ยอัปเดตคลิปของตัวเองตอนวันที่ ยี่สิบสี่ December คือแบบคุณน่ะอัพคลิปลงหลังฉันน่ะ คุณมีสิทธิ์อะไรมาเคลมคลิปของฉันว่าเป็นนู่นนี่นั่นของคุณ แล้วเขาก็บอกว่าเออ คลิปนี้ทำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง December ครูไม่อยากรู้หรอกว่าทำวันไหน แต่พอกดเข้าไปดูอ่ะ คือเพลงเดียวกันน่ะ มันเป็นไปได้เหรอที่แบบ music มันจะแบบแค่เนี้ย พอฟังไปเรื่อยๆนะลุงก็เริ่มออกทะเลนะคะ ก็คือเหมือนลุงอ่ะไปก๊อปคลิปของคนอื่นมา ที่เป็นแบบคลิปเสียงพูดคลิป action คลิปเหมือนเมามอย แล้วคราวนี้ก็แค่มาแปะหน้าปกหน้าคลิป แล้วก็มาเห็นไม่อยากจะพูดเพราะเลย เราต้องพูดดีๆ พูดเพราะๆตามหน้าตานะคะ สรุปแล้วอีลุงนี้นะคะ ไปก๊อปคลิปเพื่อนแล้วเอามาเคลม คนอื่น ก็หลังจากที่ค้นหาลุงเจอนะคะ KineMaster ก็ตอบกลับมาแบบตอบเร็วมากเลยนะคะ ส่งอีเมลไปหาวันนี้แล้วตอบวันนี้เลยภายในไม่ถึง สอง ชั่วโมงนะคะ เขาก็ตอบกลับมาว่า The copyright music you are using belong to KineMaster Corporation นะคะ เขาก็บอกว่าเพลงที่ฝนใช้ในคลิปของฝนเนี่ย เขาสามารถยืนยันได้ว่ามาจาก KineMaster Corporation แน่นอนเลย ฉันครอปหน้าจอไปขนาดนั้นเธอ <laughs> แล้วก็ uh, the assets on KineMaster Asset Store are copyright issue free เพลงที่ได้มาจาก KineMaster Asset Store นะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์ copyright issue free ก็คือไม่มีลิขสิทธิ์ของ KineMaster But YouTube and Instagram are wrong making claim YouTube และก็ Instagram น่ะ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องนี้ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะคะ เขาบอกว่าเป็นการเคลม by mistake ก็คือแบบผิดพลาด ก็ไม่รู้ว่าฉันแปลถูกแบบ ก็เอาแปลแค่เข้าใจอ่ะเนาะ On YouTube there are dozens อย่างวะ of music listen on YouTube Content I D that play the same classic music เพลงของ KineMaster ส่วนใหญ่นะคะ ที่เป็นปัญหาจะเป็นเพลงที่เป็นแนว classic music อืม ฉันก็จะจำไว้ว่า <laughs> อีอี Moonflower เนี่ยทำทำฉันอ่าเป็นแผลแล้วนะคะ ฉันก็จะไม่ใช้นางอีกต่อไป ก็ข้างล่างนะคะ we recommend you เขาก็บอกว่าเขาแนะนำเรานะคะให้โต้แย้ง when you dispute please show clearly เขาบอกว่าให้ใส่ข้อมูลให้เคลียร์นะคะ ก็คือเราอ่ะใช้เพลงอะไรจากบริษัทไหน สอง นะคะ The music you use are copyright by KineMaster Corporation and being sold all over world major music sites such as Apple Music Amazon Music and Google Play Music นะคะ ก็คือเขาบอกว่าเพลงที่ฝนใช้เนี่ยค่ะ เป็น Copyright by KineMaster Corporation นะคะ ก็คือเราสามารถ Copy อันที่สองเนี่ยไปวางได้เลย แล้วก็เขาก็ให้เพลง example มาของ Amazon Music นะคะ ซึ่งฝนกดเข้าไปดูแล้ว แต่ว่าฝนฟังไม่ได้อะทุกคนมันต้องให้ register register อะไรก็ไม่รู้ สรุปว่านะคะก็ ส่งข้อมูลไปให้เคลียร์เนาะของ KineMaster นะคะ ถ้าเป็นของบริษัทอื่นต้องรอ สามสิบ วันจนกว่าจะมีการโต้แย้ง หรือมีการตอบรับจากต้นสังกัดที่เคลมเพลงของเรานะคะ แต่ถ้าคนไหนได้เคสเหมือนฝนนะคะ ที่เป็น Believe Music แล้วเราอะมั่นใจว่าเราใช้เพลงของ KineMaster ไม่ได้ไปโหลดเพลงจากที่อื่นมาใส่ในแอป KineMaster อะหรือว่าเราเช็คแล้วว่าเพลงอ่ะมันไม่มีติดลิขสิทธิ์แน่นอนอ่ะ เราสามารถโต้แย้งไปได้นะคะ ก็คือเอ่อโต้แย้งไปที่เว็บไซต์ที่ฝนแจ้งข้างต้นนะคะ ก็นะ ตามนั้นแหละ ที่แน่ๆคือฉันเกลียดลุงอ่ะ คือแบบลุงเคลมไม่ดูตาม้าตาเรือตัวเองอัพโหลดวิดีโออ่ะหลังฉันอ่ะ แล้วยังจะมาเคลมเพลงของฉันอ่ะ แล้วพอฉันเข้าไปดูอ่ะ เธอก็เอาเพลงมาจาก channel อื่นเหมือนกันน่ะ เธอกล้าดียังไงมาเคลมเพื่อนนะฮะฮะลุง ลุงคิดอะไรอยู่คะลุง ก็เดี๋ยวจะพยายามเบลอให้เยอะที่สุดนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะสืบหาค้นหานะคะ ก็กดเข้าไปหาได้นะคะ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบายทุกคน